บทที่สามสิบ รุ่งอรุณ วงดุริยางค์เล่นเพลงดีอาน่าซึ่งเป็นเพลงปลุกให้ตื่นจากนิทรารมณ์พร้อมกับแสงแรกของรุ่งอรุณ เพื่อปลุกบรรยากาศอันสนุกสนานของชาวเมืองซึ่งเหนื่อยล้าเหล่านั้น ชีวิตกับความร่าเริงฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เสียงระฆังตีดังแง่งงางและเสียงประทัดก็เริ่มขึ้นอีก วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานฉลองกับงานเลี้ยงที่แท้จริง ทุกคนหวังจะเห็นอะไรต่อมิอะไรอีกมากมายเสียยิ่งกว่าวันก่อนหน้านั้น ภราดรผู้ทรงศีลแห่งสำนักที่สามมีจำนวนมากกว่าภราดรของสมาคมภราดรภาพแห่งสำนักลูกประคำอันศักดิ์สิทธิ์ และยังยิ้มอย่างใจคับแคบและเย้ยหยันกับฝ่ายปฏิปักษ์อย่างไม่ต้องสงสัย พวกเขายังซื้อเทียนไขจำนวนมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งด้วย คนจีนซึ่งทำเทียนไขจึงตักตวงผลประโยชน์ได้อย่างมากมาย และด้วยเจตนารมณ์ของคนจีนที่สำนึกในบุญคุณดังกล่าว พวกเขาจึงคิดจะเข้าพิธีรับศีลล้างบาปเพื่อเปลี่ยนศาสนา ถึงแม้ว่าคนจีนจำนวนมากเหล่านี้ยืนยันว่าการเข้าพิธีดังกล่าวนี้ไม่ใช่เป็นเพราะความศรัทธาในศาสนาโรมันคาทอลิก หากแต่เป็นความประสงค์ที่จะหาภรรยาชาวพื้นเมืองต่างหาก แต่บรรดาสตรีเคร่งศาสนานั้นกลับยืนยันต่อเรื่องนี้ว่า ถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นจริง ถ้าคนจีนจำนวนมากมายเข้าพิธีแต่งงานพร้อมกันแล้วก็คงไม่สามารถคิดเป็นอย่างอื่น นอกจากความมหัศจรรย์เท่านั้นแหละ ในที่สุดบรรดาภรรยาทั้งหลายก็จะเปลี่ยนศาสนาของพวกเขาเอง ผู้คนพากันแต่งตัวด้วยชุดที่ดีที่สุด เอาอัญมณีทั้งหมดของตนที่มีอยู่ออกมาจากหีบ นักพนันกับนักชนไก่ใส่เสื้อเชิ้ตซึ่งตกแต่งด้วยปุ่มใหญ่แวววาว สายโซ่ทองคำกับหมวกฟางขาวสะอาด มีเพียงแต่ตาซิโอนักปราชญ์ผู้เฒ่า เท่านั้นที่ใส่เสื้อเชิ้ตบางเบา เป็นลายทางยาวตามปกติ มีกระดุมติดขึ้นไปจนถึงลำคอ ใส่รองเท้าหลวมๆ และหมวกสีเทาปีกกว้าง ท่านเศร้ามากกว่าปกตินะ รองนายกเทศมนตรีเอ่ยขึ้น ท่านไม่อยากให้พวกเราสนุกสนานกันตอนนี้หรือว่าตอนไหนๆหรอกหรือ ทั้งๆที่พวกเรามีอะไรมากมายที่ต้องร้องไห้ให้กับมันนั่นนะ ก็มีความสุขไม่ได้หมายถึงความลุ่มหลงอย่างโง่เขลานี่ บุรุษชราตอบ งานนี้เป็นงานฉลองที่ไร้สาระแบบเดียวกันกับปีก่อนๆ ทั้งหมดนี่ทำเพื่ออะไรกัน การทุ่มเทเงินลงไปอย่างสิ้นเปลือง ในขณะที่ยังมีความจำเป็นและมีความทุกข์อีกมากมาย แน่ละ นี่คือการมั่วสุม ความมัวเมาเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความเศร้าโศกของทุกคน เฮ้ย ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าผมน่ะไม่เคยเห็นด้วยกับท่าน ดอนฟิลิปโปตอบกึ่งจริงใจกึ่งยิ้ม ผมจะแก้ตัวแทนให้ แต่ว่าจะมีผู้ใดขัดนายกเทศมนตรีกับพระประจำตำบลได้หรอครับ ฮะ ก็ลาออกสิ นักปราชญ์ท่านนี้สวนกลับมาและเดินหลีกไป ดอนฟิลิปโปถูกทิ้งเอาไว้อย่างงงงวย แล้วจึงมองตามบุรุษชราไป ลาออก ท่านบ่นพึมพำแล้วจึงมุ่งหน้าไปที่โบสถ์ ลาออก แน่นอน ถ้าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งกิตติมศักดิ์และไม่ใช่เป็นภาระ แน่นอน ผมก็จะลาออก บริเวณสนามของโบสถ์เต็มไปด้วยผู้คนทั้งชายและหญิง เด็กและคนสูงอายุ ต่างก็แต่งตัวสวยด้วยเสื้อผ้าที่ดีที่สุดที่ตนมีอยู่ บ้างก็เดินไปมา บ้างก็เดินออกไป และเดินผ่านประตูแคบๆเข้ามา มีกลิ่นไหม้ของดินปืน กลิ่นดอกไม้ ธูปเทียนและน้ำหอม เสียงระเบิด พลุและประทัด ทำให้บรรดาผู้หญิงวิ่งกระเจิง พร้อมกับส่งเสียงร้อง กรีดกราด ฝ่ายเด็กๆนั้นพากันหัวเราะอย่างสนุกสนาน วงดุริยางค์เล่นดนตรีอยู่บริเวณหน้าคอนเวนต์ ส่วนบุคคลอื่นๆนั้นกำลังนำเจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่ของเทศบาล เดินข้ามไปมาตามท้องถนนที่เต็มไปด้วยธงทิวปลิวไสวจำนวนมากมาย แสงสีหลากชนิดที่ผสมผสานกันนั้นดึงดูดสายตาของผู้คน ในขณะที่เสียงเอะอะกึกก้องปานฟ้าร้องเหล่านี้ทำให้หูชาไปด้วย ส่วนเสียงระฆังดังอย่างไม่หยุดหย่อน รถม้าและรถลากวิ่งที่อยู่ตามถนนวิ่งข้ามถนนสายต่างๆ ฝ่ายม้าอาชาไนยดูจะตื่นกลัวจนถึงกับดีดขาหลังขึ้นและตะกุยอากาศ ซึ่งเท่ากับเป็นการแสดงที่ไม่อยู่ในโปรแกรม และไม่เสียค่าดู แต่กลับเป็นสิ่งที่น่าสนใจของบรรดาผู้ที่ได้เห็น ผู้อุปถัมภ์ของงานได้ส่งคนออกไปเชื้อเชิญแขกเรือตามท้องถนนเพื่อทำให้เหมือนกับงานเลี้ยงที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ การเชิญชวนนั้นเกือบจะเป็นคำสั่งเลยทีเดียว เพื่อให้มารับประทานช็อกโกแลต กาแฟ น้ำชา เนื้อหวาน และอาหารอื่นๆ มีอยู่บ่อยครั้งที่การเรียกตัวดังกล่าวกลายเป็นเรื่องราวของการกระทบกระทั่งกัน พิธีมิสซากำลังจะเริ่มต้นแล้ว ซึ่งเป็นพิธีมิสซาที่ยิ่งใหญ่พอๆกับพิธีมิสซาของสันตะปาปา และคล้ายๆกับพิธีที่ผู้สื่อข่าวชื่อดังเอ่ยถึงเมื่อวันก่อนหน้านี้ ยกเว้นแต่เพียงว่า วันนี้ในบรรดาผู้ที่มีชื่อเสียง มีบาทหลวงซันฟีรวมอยู่ด้วย และในกลุ่มผู้คนที่เข้าพิธีคือข้าหลวงประจำมณฑลพร้อมด้วยชาวสเปนจำนวนมากมายกับผู้คนที่ได้รับการศึกษา เพื่อมาฟังบาทหลวงดามาโซนักเทศผู้ลือนามของมณฑล ก่อนหน้านั้นท่านอันเฟเรสเองก็ได้แก้แค้นการเทศนาของบาทหลวงซันฟีในพิธีมิสซาครั้งก่อนๆก็จะมาร่วมพิธีด้วย เพื่อที่จะชดเชยกับช่วงเวลาอันไม่ค่อยดีนักที่บาทหลวงประจำตำบลทำกับท่านในอดีต ชื่อเสียงของบาทหลวงดามาโซในฐานะนักเทศที่ผู้สื่อข่าวเขียนล่วงหน้าถึงประธานบริหารของหนังสือพิมพ์นี้มีเนื้อความดังต่อไปนี้ ตามที่ผมได้เรียนให้ท่านทราบในรายงานอันต่ำต้อยเมื่อวานนี้เกี่ยวกับพิธีที่เกิดขึ้นไปแล้วนั้น พวกเราได้รับเกียรติซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยนักที่จะได้ฟังสาธุคุณดามาโซ แวโดลากัส ซึ่งในอดีตเคยเป็นบาทหลวงประจำตำบลของเมืองนี้ บัดนี้ถูกย้ายไปอยู่ในเมืองที่ใหญ่โตขึ้นเพื่อให้เป็นรางวัลกับงานบริการซึ่งท่านได้ทำไว้ นักเทศลือนามผู้ปราศจากราคินท่านนี้ ก้าวขึ้นไปนั่งบนแท่นของพระจิตอันศักดิ์สิทธิ์และเทศนาอย่างลึกซึ้งและคมคายที่สุดที่ให้ความสว่างแก่ปัญญาและสร้างความยำเกรงให้กับบรรดาศรัทธาชนผู้ซึ่งเฝ้ารอฟังคำเทศนานี้ที่เรียกกันว่าเร้าใจอย่างกระวนกระวายใจ คำเทศนาที่เกี่ยวกับสายธารแห่งชีวิตนิรันดรที่หลั่งไหลออกมาจากริมฝีปากอันเต็มอิ่มของท่านนั้นช่างเป็นมโนทัศน์อันสูงส่ง เป็นความคิดที่กล้าหาญชาญชัยวิธีพูดที่แปลกใหม่ ความงดงามของลีลาท่าทางความองอาจแห่งจินตนาการ ท่วงทำนองที่เป็นธรรมชาติ ความงดงามและเฉลียวฉลาดในถ้อยคำ สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าที่โบสถ์ซูเอมีอยู่ นักบวชเชื้อสายสเปนท่านนี้ได้รับเกียรติอันสูงส่งอย่างเต็มภาคภูมิ ไม่เพียงแต่จากคนสเปนที่มีสติปัญญาเท่านั้น แต่จากคนพื้นเมืองไร้การศึกษาและลูกหลานที่เฉลียวฉลาดของอาณาจักรแห่งสวรรค์ด้วย อย่างไรก็ดี ผู้สื่อข่าวที่มั่นใจในตัวเองผู้นี้เกือบจะถูกบังคับให้ลอกในสิ่งที่ตนเขียนลงไปก่อนหน้านั้น แล้วกล่าวคือ บาทหลวงดามาโซ พร่ำบ่นถึงอาการหวัดเล็กๆน้อยๆ ซึ่งท่านเป็นตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้น หลังจากที่ได้ขับร้องบทเพลงที่ได้รับความนิยมจากมณฑลอันดาลูเซียสองสามเพลงแล้ว ท่านก็รับประทานเชอร์เบตสามแก้ว แล้วออกไปชมการแสดงภายนอก อย่างไรก็ดี ท่านประสงค์ที่จะเลิกทำงานในฐานะผู้แปลความหมายของงานของพระผู้เป็นเจ้า ที่ให้กับมวลมนุษย์ แต่ท่านก็ไม่อาจเสาะหาบุคคลที่มีความรู้เกี่ยวกับชีวิตและความอัศจรรย์ของซันดิเอโกมารับหน้าที่แทนได้ พระประจำตำบลทำหน้าที่นี้อยู่ก็จริง แต่ท่านจะต้องได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ส่วนนักบวชอื่นๆนั้นมีความเห็นสอดคล้องกันว่ายังไม่อาจเสาะหาผู้ใดที่มีซุ้มเสียงดีไปกว่าบาทหลวงดามาโซ แล้วก็จะเป็นเรื่องน่าเสียดายที่จะละทิ้งการเทศนาอันเต็มไปด้วยวาทศิลป์ไปเสีย บทเทศที่ท่านเตรียมเอาไว้แล้วและท่องจำได้ทั้งหมด ด้วยเหตุนี้คนรับใช้เก่าแก่ของท่านจึงเตรียมน้ำมะนาวให้ท่านดื่ม เอาน้ำมันทาหน้าอกและลำคอให้กับท่าน หุ้มห่อร่างของท่านไว้ด้วยผ้าห่มร้อนและนวดให้ บาทหลวงดามาโซ รับประทานไข่ดิบที่ผสมกับเหล้าไวน์ตลอดเช้าท่านจะไม่เอ่ยปากกับผู้ใด หรือเลิกอดอาหาร ไม่ได้ดื่มนมหมดแก้ว หรือดื่มช็อกโกแลตหมดถ้วยแบบกับคุกกี้อีกสิบกว่าชิ้นด้วยซ้ำไป และยังปฏิเสธอาหารประจำวัน อันมีไก่ทอดและเนยแข็งจากลากูน่าครึ่งชิ้นอย่างไม่ใยดี คนรับใช้เล่าให้ฟังด้วยว่า ไก่และเนยแข็งมีเกลือและไขมัน อันจะนำไปสู่อาการคันคอได้ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อไปสู่สวงสวรรค์และสร้างศรัทธาให้กับพวกเรา นางชีจากสำนักที่สามพูดขึ้นอย่างเห็นใจ เมื่อทราบถึงความทุกข์ทรมานเหล่านี้ พระแม่แห่งสันติภาพกำลังลงโทษท่านอยู่นะสิ พวกผู้หญิงจากสมาคมพราดอนภาพแห่งสำนักลูกประคำอันศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ยอมให้อภัยแก่ท่านที่ท่านไปร่วมมือกับฝ่ายตรงข้ามพากันบ่นพึมพำออกมา ในเวลาแปดโมงครึ่งของเช้านั้นขบวนแห่ก็เริ่มออกเดินจากใต้ร่มเงาของปรำผ้าใบ ซึ่งคล้ายคลึงกับขบวนแห่เมื่อวันก่อนหน้านั้นแต่แปลกใหม่กว่าเดิมกล่าวคือสมาคมพราดอนภาพแห่งสำนักที่สามแห่งนักบุญฟรานซิส ชายชราหญิงชราพร้อมด้วยผู้หญิงที่กำลังจะเป็นสาวแก่ต่างก็นุ่งห่มด้วยชุดยาวที่ทำจากฝ้าย คนจนใส่ผ้าเนื้อหยาบคนมั่งคั่งนุ่งผ้าไหม ในขณะที่พระฟรานซิสกันใส่ชุดฝ้ายสืบเนื่องมาจากเป็นชุดที่พระสำนักฟรานซิสกันผู้ทรงศีลใช้นุ่งห่มเป็นส่วนใหญ่ ชุดสวมใส่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดนี้เป็นชุดที่ถูกต้อง และตรงตามประเพณีเพราะมาจากศูนย์กลางใหญ่ฟรานซิสกันในกรุงมะนิลา ซึ่งจะหาซื้อได้จากการบริจาคทานโดยแลกด้วยเงินในราคาที่กำหนดไว้ ถ้าหากเรายอมรับราคาตามท้องตลาดแบบนี้ ราคาที่กำหนดไว้นี้จะสูงขึ้นไปอีก และไม่เคยลดลงเลย ชุดที่คล้ายคลึงกันนี้มีขายที่คอนแวนต์แห่งเดียวและในโบสถ์เซนต์แคลร์ซึ่งเป็นสถานที่ที่ได้รับเกียรติพิเศษมากกว่าแห่งอื่นสำหรับจำหน่ายชุดเก่าที่ไร้ประโยชน์และขาดกระรุ่งกระริ่งในราคาสูง นอกเหนือไปจากคุณความดีพิเศษที่ได้รับจากการอภัยบาปที่ให้กับผู้ที่ตายไปซึ่งห่อหุ้มกายด้วยชุดเหล่านี้ พวกเราเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับผู้อ่านที่มีศรัทธาแก่กล้าที่ต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ไว้ในครอบครอง พวกเศษผ้าในยุโรปบางคนใครจะเก็บเกี่ยวความมั่งคั่งด้วยการส่งเศษผ้าปุปะและสกปรกเต็มลำเรือมาขายที่ฟิลิปปินส์เศษผ้าเหล่านี้มีราคา สิบหก เปโซ หรือมากกว่านั้นต่อชิ้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับสภาพความขาดวิ่นของเศษผ้าเหล่านั้นด้วย รูปปั้นของซันดิเอโกเดอัลคาลาตั้งอยู่บนรถลากซึ่งตกแต่งด้วยลวดลายสลักบนแผ่นเงิน นักบุญองค์นี้ค่อนข้างผอมมีหน้าอกทำด้วยงาช้างและมีสีหน้าขรึมแต่ทรงอำนาจแม้จะมีผมหยิกหยองมากมายราวกับผมของคนนิโกรก็ตาม เครื่องแต่งตัวของท่านนั้นทำด้วยผ้าซาตินกับทองคำ รูปปั้นของนักบุญองค์นี้ติดตามมาด้วยบิดาผู้ทรงศีลของพวกเราคือนักบุญฟรานซิส และตามมาด้วยมาดอนน่าเหมือนกับขบวนแห่ของวันวาน ยกเว้นแต่เพียงว่าพระที่เดินอยู่ภายใต้กรดหรือบาทหลวงโซฟีไม่ใช่บาทหลวงซิบิลาผู้สง่างามน่าเกรงขาม ถึงแม้ว่าคนแรกนั้นจะขาดใบหน้าที่งดงามแต่ท่านก็มีความน่าเลื่อมใสมากพอสมควรทีเดียว มือของท่านนั้นประสานกันในลักษณะเข้าฌาน ดวงตาหรี่ลงเบื้องล่าง ท่านเดินก้มตัวลงเล็กน้อย ผู้ทำหน้าที่ถือกลด คือหัวหน้าหมู่บ้านกลุ่มเดิมที่เหงื่อไหลใครอาบ พวกเขาพออกพอใจที่เห็นตนเองเปลี่ยนบทบาทเป็นว่าที่ไวยจักร เป็นผู้เก็บสวย ผู้ไถ่ถอนของผู้ยากไร้กับมนุษยชาติที่หลงทาง และในที่สุดก็เป็นพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เสียสละโลหิตให้กับบาปของบุคคลอื่น ส่วนบาทหลวงนั้นสวมชุดขาวกำลังเดินจากรถแห่คันหนึ่งไปยังอีกคันหนึ่ง มือโบกธูปหอมควันขโมงของท่านไปมาเป็นครั้งคราว สีหน้าพระประจำตำบลนั้นเอาจริงเอาจังและเคร่งขรึมมากยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ รวมปนเปเข้าด้วยกันเป็นขบวนแห่ที่เคลื่อนไปอย่างช้าๆ มีช่วงหยุดบ้างให้กับเสียงระเบิด เสียงเพลง เสียงสวด เข้ากับทำนอง ทางที่ศาสนาดังไปทั่วทุกหนทุกแห่ง และยังดังมาจากวงดุริยางค์ซึ่งเดินตามรถแห่แต่ละคันในขณะเดียวกัน ผู้อุปถัมภ์ของงานกำลังแจกจ่ายเทียนไขอย่างกระตือรือร้น เทียนไขซึ่งบริวารส่วนใหญ่นำกลับมาบ้านเพื่อให้ความสว่างแก่การเล่นการพนัน ของพวกเขานั้นได้ถึงสี่วัน ผู้ชมอยากรู้อยากเห็นคุกเข่าลงอย่างศรัทธาเมื่อพระมารดาของพระผู้เป็นเจ้าผ่านไป พลางเปล่งเสียงโพลธนาสำหรับความเชื่อและเพื่อความอยู่รอด ท่านข้าหลวง กัปตันเดียโก มาเรียคลาร่า อิบาร่า ชาวสเปน กับสตรีสาวอีกหลายคนกำลังเฝ้าดูจากหน้าต่างบานหนึ่งของบ้าน ซึ่งตกแต่งอย่างสดใส ขบวนแห่มาหยุดอยู่ด้านหน้าของบ้านหลังนั้น บาทหลวงโซฟีบังเอิญเงยหน้าขึ้นมาพอดี แต่ก็ยังไม่ได้แสดงอาการทักทายหรือรู้จักใดๆให้ปรากฏ ท่านเพียงแต่เงยศีรษะขึ้นเพื่อให้ร่างกายยืดตรงขึ้นไปอีก ทำให้เสื้อคลุมไหล่ของผู้ทรงเกียรติท่านนี้ทอดตกลงบนบ่าดูสง่างามและนุ่มนวล ตรงท้องถนน หน้าต่างบานหนึ่ง มีหญิงสาวซึ่งมีใบหน้างดงามผู้หนึ่ง แต่งตัวสีสันฉูดฉาด อุ้มเด็กอยู่ในอ้อมแขน เธอคงจะเป็นพี่เลี้ยงของทารกคนนั้น เนื่องจากหนูน้อยมีผิวขาวและมีผมสีทอง ขณะที่เธอมีผิวเข้มและมีผมดำเป็นเงา เมื่อเด็กน้อยผู้นั้นแลเห็นพระก็ยื่นแขนเล็กๆให้ และหัวเราะออกมาแบบเด็กๆ แต่ก็ไม่ได้สร้างความเจ็บช้ำ หรือทำให้ผู้ใดถูกสบประมาทจากการหัวเราะ มิหนำซ้ำยังส่งเสียงอ้อแอ้ออกมาท่ามกลางความเงียบที่เกิดขึ้นชั่ววูบ ป้าป๊า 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 หญิงสาวผู้นั้นตัวสั่น เอามือปิดปากของทารก เคลื่อนตัวหลบออกไป แล้ววิ่งหนีไปอย่างงุนงง ทารกคนนั้นจึงเริ่มร้องไห้ พวกที่คิดไปในทางร้าย พากันขยิบตาให้กันและกัน ในขณะที่ชาวสเปน ซึ่งเห็นเหตุการณ์สั้นๆ ที่เกิดขึ้นนั้นพากันอมยิ้ม บาทหลวงเซาฟี ซึ่งโดยปกติแล้ว จะขาวซีดกลับมีหน้าตาแดงก่ำราวกับดอกฝิ่น ถึงกระนั้นผู้คนก็ยังคงเข้าใจผิดกันอยู่ดี เพราะพระไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นเลย เนื่องจากนางเป็นคนแปลกหน้าของเมืองนี้ จบบทที่สามสิบ
เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนี้ กรุณากดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และท่านสามารถแสดงความคิดเห็นคำแนะนำติชมได้ใต้คลิปข้างล่างนี้ ขอบคุณค่ะ